สวัสดีค่ะ พบกับหญิงอีกแล้วนะคะ สวัสดีจากออสเตรเลียนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาพักเที่ยงนะ ก็ประมาณว่า อ่า อันนี้เดี๋ยวหญิงจะมาแชร์ดีกว่านะว่าค่าครองชีพที่นี่นะคะ จะขนาดไหนนะคะ ถ้าสมมติว่า อ่า อย่างวันทำงานของหญิงนะ ปกติแล้ว อ่า หญิงจะเหมือนกับทำกับข้าวห่อข้าวนะคะ เหมือนมีกล่องข้าวน้อยมาทานที่ทำงานนะคะ ก็แต่ว่าวันนี้นะ เมื่อคืนประมาณว่าทำงานดึกนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรมาทานนะคะ ก็เลยแบบว่า ก็เลยแบบว่า เออ มา แต่กาแฟประมาณว่ากาแฟนี้ก็จะ อ่า ซื้อทานเกือบทุกวันนะคะ เพราะว่าหญิงเป็นคนที่ติดกาแฟมาก แล้วอย่างวันนี้ก็ได้ประมาณว่าได้เป็นอาหารที่ร้านคาเฟ่นะคะ ตรงก็จะเป็นแรปนะคะ ซึ่งในวันทำงานถ้าอย่างที่ไทย ถ้าสมมติว่าเป็นแรปประมาณนี้นะ ถ้าสมมติว่าอย่างที่ไทยก็ อ่า เขาเรียกว่าอะไร อ่า หญิงไม่แน่ใจว่าที่ไทย ที่ไทยเราก็คงประมาณว่า เออ ข้าวถ้าไม่แบบว่าไม่ไปร้านอาหาร ข้าวราดแกง หน้าออฟฟิศ ข้าวก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนี้ ก็น่าจะไม่เกินร้อย คิดว่านะ น่าจะไม่เกินร้อย ร้อย ร้อย ร้อยบาทนี้ก็น่าจะได้ร้านประมาณว่าเขาเรียกว่าได้อาหารเที่ยงนะคะ หนึ่ง หนึ่งมื้อ หรือว่าถ้ากินที่มันโอเคกว่านั้นก็เนาะ แต่ถ้าประหยัดนะคะ แต่ว่าปกติแล้วอย่าง อ่า อันที่นี่นะคะ อย่างราคานี้ก็ตกอยู่ที่ อ่า กาแฟกับไอ้เจ้าแรปนี้นะคะ แค่แรปแค่นี้นะ ก็ประมาณ สิบห้า ดอลนะคะ สิบห้า ดอลก็ตกอยู่ที่เท่าไหร่ อ่า มันหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ก็ประมาณ อ่า สิบห้า ดอล ก็ประมาณเกือบสามร้อยแล้วอะ ใช่ไหม เพราะว่า สิบ ดอล สิบ ดอล มันก็สองร้อย สิบ ดอล มันก็สองร้อย สองร้อยสิบ ใช่ไหม ห้า ดอลก็ร้อย ก็ประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะคะ ก็คือ lunch lunch แค่ lunch นะ แค่แบบว่าอาหารเที่ยงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่าครองชีพที่นี่ก็ จะบอกว่า อ่า ค่าเงินสูงก็จริง แต่ว่าค่าครองชีพที่ ที่ออสเตรเลียนี่ก็สูงนะคะ อ่า ถ้าไม่แบบว่า ถ้าไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าไม่ ไม่ ไม่ยุ่งจริงๆ คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือหญิงจะทำกับข้าวมาทานนะคะ ก็คือจะมีอะไรมาทานอาหารเที่ยงมาทานนะคะ ก็คง ก็จะไม่ซื้อนะคะ อันนั้นก็จะประหยัดได้อีกทางนะ อืม ก็แต่ว่า อ่า คิดเป็นเงินเหมือนกับ โอเค ถ้าคิดเป็นรายได้ต่อวันนะคะ รายได้ต่อวันกับ มีเสียงเพลงนะคะพี่น้อง อ่า ถ้าเป็นรายได้ต่อวันก็ เขาเรียกว่าอะไร อ่า ประมาณว่า เท่าไร ประมาณ หญิงทำงาน เจ็ด ชั่วโมงใช่ไหม เจ็ด ชั่วโมงครึ่ง เจ็ด ชั่วโมง ก็คูณไปนะคะ คูณไป ก็ถือว่าโอเคนะ กับ อ่า ลันช์ ลันช์ในราคานี้นะคะ เพราะว่าถ้าทำงานก็ร้อยกว่าเหรียญ ร้อยกว่าเหรียญก็โอเคอยู่นะ อืม แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อทานทุกวันนะ ก็เอามาแชร์ประมาณนี้นะคะว่าค่าครองชีพที่นี่ก็ไม่ได้ มันก็ มันมีหลาย ๆ อย่างนะคะที่ประมาณว่าก็แพง ค่าครองชีพสูง แต่ว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ค่าแรงสูง แต่ว่าค่าครองชีพก็สูงเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าหญิงมาแชร์แค่นี้นะ ขอไปทานอาหารเที่ยงก่อน คิดว่าหญิงไม่แน่ใจว่าคลิปนี้หญิงจะผ่านหรือเปล่า เพราะว่าหญิงลืม ลืมฟังว่ามีไอ้เจ้าเพลงนะคะอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็จะติดหรือเปล่า ไม่แน่ใจมาดูกัน แน่ ๆ ติดแน่ ๆ อะคิดว่านะคะ ก็ ก็เป็นว่าฟรี เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่นะคะ อัป เดี๋ยวหญิงอัปอันนี้ลงไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวหญิงมาทำคลิปใหม่ถ้ามันติดนะคะ โอเค เอาเป็นว่าฝากไว้แค่นี้นะคะ ไปทานอาหารเที่ยงก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน บาย บาย บายนะคะ